อยู่ต่อหรือไม่นะครับแรชฟอร์ดเผยอนาคตล่าสุดหลังย้ายจากแมนยูไนเต็ดซบบาร์เซโลนาแบบยืมตัวซีซั่นนี้ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามข่าวสารกีฬา Channel พร้อมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารกีฬาใหม่ๆด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องอย่าง @24py ครบจบทุกข่าวมันพยก24มาคัส แรชฟอร์ดตัวรุกชาวอังกฤษนะครับออกมาเผยอนาคตล่าสุดนะครับหลังย้ายจากปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของรูเบน อมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสซบเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแบบยืมตัวในฤดูกาลนี้ ล่าสุดแรชฟอร์ดออกมากล่าวว่าตอนนี้เป้าหมายของผมคือการอยู่ที่บาร์เซโลนาต่อไปนั่นคือสิ่งที่ผมนะครับต้องการ ที่นี่เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่เป็นสโมสรที่ถูกสร้างมาเพื่อคว้าแชมป์เท่านั้นแม้ที่นี่มีความกดดันสูงแต่มันไม่ใช่ผลกระทบในแง่ลบแต่มันคือแรงกระตุ้นที่นักเตะต้องการบอกตรงๆผมไม่สามารถอยู่ในที่ที่ไม่มีความคาดหวังสูงได้จริงๆปัจจุบันมาคัส แรชฟอร์ดมีออปชั่นซื้อขาด26ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,093 ล้านบาทนะครับกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการยิงไปแล้ว7ประตูกับอีก11แอสซิสต์จากการลงสนาม24นัดทุกรายการท่านผู้ชมครับคิดเห็นอย่างไรบ้างครับเจอกันใหม่คลิปหน้า